สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 4 ธันวาคม 2568 นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการจอเด่นวิ่งลูดทุกคน แต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบเนาะค่ะ ก็ให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกท่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 3 กันก่อน ทุกคนว่าเข้าไหม น่าจะตามต่อไหมนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ สำหรับฮานอยวันที่ 3 นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่เฉพาะกิจ1และ0นะคะ มา 2 4 8 3 5 ทุกคน มัดรวมมา 3 เข้าคู่จะเจาะมัดรวม 3 6 6 3 นะคะ เด่นแยกหลุดทุกคน เลขเด่นประจำวันมา 4 แค่น้อยเดียว น้อยกาชาติได้ 7 และ 6 มา 6 5 3 0 8 นะคะ เด่นมา 6 มัดรวมมา 3 เข้าคู่ตัวเจาะมัดรวมอีกครั้ง 6 3 3 6 พี่น้อง มือเขาดีกับเขาดีค่ะทุกคนน้อยพิเศษให้ 1 และ 0 นะคะ วันนี้ความเป็นไปได้ที่จะมาเล็กเบิ้ลไม่มาสักหน่อย มา 7 5 3 0 7 เด้งอีกแล้วทุกคน 5 3 3 5อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มัดรวมนะคะ นอยปกติให้ 2 และ 1 มา 0 3 8 1 2 มาคู่ตัวเด่นเลยนะคะทุกคน 2 1 1 2 พี่น้อง แล้วก็มัดรวมมา 3 นะคะ คู่ตัวเจาะ ในนอยมัดรวมจะมีอยู่นะคะทุกคน 3883 นะคะ ไปใจไปจ่อให้ในหันเนาะพี่น้องเพราะว่าคู่ด้านบนไม่มี 38 นะคะ นอย VIP ให้ 5 และ 4 มา 2 6 0 7 2 ค่ะทุกคน 5 กับ 4 หลุดมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดคู่ด้านบนมา 7 2 2 7 ค่ะพี่น้องมื้อนี้เลข 3 ไหลค่ะทุกคน ไหลตั้งแต่นอยกิจจนถึงนอยปกตินะคะนอย VIP หลุดนะคะ เลข 3 มาหนักนะคะ3 กับ 8 พี่น้อง แล้วแต่มือค่ะพี่น้องคะบางมือกับเขาบางมือกับหลุดค่ะ เอาไปต่อค่ะพี่น้อง วันที่ 4 นะคะ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 3 มา 4 ตะวนน้อยปกติ 4038 น้อยพิเศษ 3753 น้อย VIP 0260 นะคะ คลิปก็จะเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่าใจคำนวณไว้แต่ตอนเย็นใจง่วงนอน <laughs> นะคะทุกคนกูใจกลัวตื่นไม่ทำทุกคนช่วงนี้มันหนาว 4บวก3บวก8บวก3บวก7บวก5บวก3บวก2บวก6ได้41 41ลบ1เหลือ40บวก1ได้42จะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว401ถึง409 411ถึง419 421ถึง429เมื่อวานนี้3ตัวแตก2ครั้งนะคะทุกคน563แล้วก็753 563มาตรงๆทุกคนแล้วก็753มาโต๊ดๆนะคะคู่ด้านบนมี573เนาะทุกคน มือเขากับเขาดีพี่น้อง3ตัวแตกค่ะทุกคนบางวันก็หลุดไม่มีเยื่อใยนะคะ012ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11ถึง19 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ01ถึง09ใจมัก01 02 05 07 09 11ถึง19 13 15 16 18 19นะคะ21ถึง29 21 23 26 28 29นะคะชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกท่านมาดูตัวเด่นค่ะทุกคนตัวเด่นอยู่เด่นเฉพาะกิจ3และ2นะคะ หน่วยกาชาด3และ2หน่วยพิเศษ4และ3หน่วยปกติ0และ9หน่วย VIP 7และ6ทุกคนวันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้ไม่เข้าเลยนะทุกคนเบิ้ลด้านเบิ้ลจะเป็น3322นะคะเบิ้ลด้านบน001122นะคะทุกท่าน วันนี้ชนเลขเบิ้ลประจำวัน00อยู่นะทุกคนก็แล้วแต่มักกับพี่น้องคะ มาดูตัวเจาะค่ะเฉพาะกิจกับกาชาด3และ2 0 2 1 2 2 2 0 3 1 3 2 3นะคะ เหมือนกันนะคะพิเศษ4และ3 0 3 1 3 2 3 0 4 1 4 2 4ปกติ0และ9 0 9 1 9 2 9นะคะสำหรับใครที่ชอบเลข0ประจำวันพฤหัสบดี นะคะ0110 0220 0 4 4 0 0 5 5 0 07 7 0 0 0 01 1 0 0 2 2 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 7 7 0 0 0นะคะ FC สามารถใช้ได้ทุกวันพฤหัสบดีถ้า สมมุติว่า FC ชอบนะคะ ทีนี้ เรามาเดี๋ยวจะเขียนเลขเรียนประจำวันสักครู่เนาะทุกคนวันนี้วันพฤหัสเนาะค่ะอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวัน55นะคะ วันนี้วันที่4ค่ะทุกคน เขียนไปนำก็ลืมไปนำได้พี่น้องวันที่ก็ได้ นะคะ มัดรวมนะคะ ทุกคนอยู่ที่เลข 9 กับเลข 3 ทุกคนค่ะ 9 กับ 3 0 3 1 3 2 3 0 9 1 9 2 9 นี่คือคู่ตัวเจาะมัดรวมนะคะ แต่ทีนี้ ถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC ทำแบบนี้นะคะ จับเด่นแยกกับมัดรวม หรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ แต่ว่าเจจะทำให้ดูกับเลขเด่นประจำวัน ตัวเด่นเฉพาะกิจ 3 และ 2 ตัวอย่างนะคะ มัดรวม 9 และ 3 3 2 2 3 3 9 9 3 3 3 2 3 3 2 2 9 9 2 2 3 3 2 อย่างนี้เป็นต้น หรือจะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่จะจับก็ให้วิเคราะห์แนวทางก่อน นอยกิจกับนอยกาเข้าไปในแนวทางแบบไหน เราค่อยไหลต่อนะคะ ทุกท่าน มาค่ะพี่น้องคะมาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะ ทุกคน นอยกิจนอยกานะคะ FC ขาคือนอยวัดดวง FC จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวม 9 กับ 3 หรือ 5 กับ 0 เลขเด่นประจำวันคือนอยวัดดวงล้วนๆนะคะ เด่นแยกไหลคู่ตัวจอไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆ ถึงนอย VIP นะคะ แต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เด่นแยกหลุดนะคะ3นอยนี้หลุดหมดให้ทุกคนมาสังเกต 9 กับ 3 มาหรือไม่ 5 กับ 0 มาไหมวันนี้ 3 ชนเนาะทุกคน 3 ชนกับเด่นแยกนะคะ ตัวไหนไหลตามตัวนั้นค่ะทุกท่านคะตัวเลขไหลก็หมายความว่าเลขที่มาซ้ำเกิน 2มาแล้ว 2 ครั้งนะคะ อาจจะมีโอกาสเข้าครั้งที่ 3 นะคะ นั่นคือเลขไหล แต่ถ้า3น้อยนี้หลุดหมดนะคะ มัดรวมก็หลุด 5 กับ 0 ก็หลุดใจไม่อยากให้ทุกคนตาม 0 กับ 9 และ 7 6 ให้ทุกคนวิเคราะห์แนวทางเอา ถ้ายังจะตามกันต่อนะคะ วิเคราะห์ยังไงคะ ก็หมายความว่า3นอยเนี้ยทุกคนเลขตัวไหนไหลมาบ่อยที่สุดนะคะ ทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดต่อปกติกับนอย VIP ได้ แต่ถ้าเป็นเลขสเปซสปะหาจับทางไม่ได้ให้หยุดนะคะ วันอื่นยังมีทุกคน <laughs> แนวทางเขาเพิ่นออกเสมอนะคะ ทุกคนสำหรับแนวทาง ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 4 ธันวาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะใจขอให้ FC โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขผู้ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ